เริ่มมาสวดมนต์เราก็เฮ้ยเริ่มสวดมนต์สั้นๆไม่ถึงสิบนาทีหรอก
ครับ
เออแรกๆอ่ะเดือนแรกอ่ะแบบสั้นๆแต่เราก็ดีใจอ่ะทุกคนเราก็เริ่มดีใจอ่ะสวดเบาๆ
อืม คุณรู้เปล่าว่าอีกที การที่สวดครั้งแรกพี่เลยนะไม่ใช่สวดแบบ บูชาพระรัตนตรัยหรือว่าอะไรอย่างนี้นะไม่ได้สวดแบบนั้นเลยนะไม่รู้ว่าจะสวดยังไงไม่รู้หรอกว่าสมุดพับเป็นยังไงพี่จะเริ่มคือ คาถาอะไรก็ได้ที่ทำให้รวย คาถาอะไรก็ได้เออคาถาอะไรก็ได้ที่ทำให้แบบยืนยงคงกระพันมี
คาถารวย เห็นไหม
เมตตามหานิยม
ค่ะ
เอาหมด ทุนแต่ว่าดีไหมดี
ก็คือความชอบพระอยู่แล้ว
อ่าเป็นความชอบเป็นความชอบเออหลวงหลวงพ่อนั้นดีดี
ก็เลยเริ่มจากสวด <laughs> เริ่มจากสวดคาถา
ใช่ครับคราวนี้
ไม่ได้ไม่ได้สวดบูชาพระรัตนตรัย
คราวนี้พอลึกๆมาพี่พรก็มาบอกว่าพี่มันจะมีสมุดพับนะแล้วก็จะมีสมุดพับพับ
มันต้องอย่างนี้อ่า เยอะมากไป
จะมีสมุดจะมีอ่าบทสวดพับอยู่อยู่อันแรกเล่มแรกเลย
อ่าที่เอามาให้
อ่าเป็นสีฟ้าทุกคนรู้ดีถ้าใครได้เข้าอันนั้นนะเป็นสีฟ้านั่นแหละพี่เริ่มตั้งแต่วันนั้นเลย ตั้งแต่ครั้งนั้นเลย
ที่มีทิฏฐิลาทันทิลามันติลาโลกิลาคาลาลาทุพิลาเอเตนอ่า
ถูกต้องถูกถูกต้องถูกต้องนี่คือหัวใจเขาเลยนะคาถาเนี่ยคือหัวใจเลย
หัวใจเป็นหัวใจของพระพุทธเจ้า
อ่าคราวนี้
ใครใครไม่ท่องไปท่องนะ
พอเราพอเรา
ทิฏฐิลาทันทิลามันทิลา
อ่าพอเราสวดเสร็จปุ๊บเนี่ยพอเราเริ่มสวดเสร็จเฮ้ยเรามีความปิติเรามีความอิน
อ่า
คุณรู้ไหมว่าตรงนั้นแหละเนี่ยพูดไปก็ขนลุกไป ถึงเวลา ใครที่มีความรู้สึกตรงเนี้ยก็เหมือนกับน้องๆที่ไม่เคยสวดมนต์เลยแล้วตอนนี้ทำได้ดีกว่าพวกพี่อีกทำได้ดีกว่าพวกพี่อีกก็มีนะครับ
อ่า ต้องไปเริ่ม ใช่
มีพระเต็มหิ้งเมื่อก่อนไม่สนใจหมายถึงว่าน้องๆในแบรนด์เนี่ยนะตอนเนี้ยที่ไม่เคยสวดมนต์เลยอ่ะนะตอนเนี้ย
หัวใจพระพุทธเจ้า
อ่าถูกต้องก็คือสวดสวดได้ดีมากแล้วแล้วตอนนี้ห้องเรามีห้องสวดมนต์ด้วยก็อนุโมทนาสาธุด้วยนะครับคราวเนี้ยทำให้ทำให้พี่เนี่ยเฮ้ยมันต้องสวดแบบนี้นะต้อง ต้องสวดเป็นลำดับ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 นี้นะแล้วคาถาที่พี่ได้สวดตอนแรกๆเลยที่แบบว่า
อ่า ชื่อบทสวดอะไรคะแม่
อ่าอะไรปริศสักอย่างเนี่ยเออประมาณนี้เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่พิมพ์ไปให้นะ
อ่า
เดี๋ยวจะให้เลขาพิมพ์ไปให้ก็ได้พี่เลขาเลขาโบเลขาโบเลขาโบพิมพ์ให้ด้วยเลขาโบรู้
ชื่อใครใครใครรู้ใครรู้พิมพ์ให้หน่อย เรารู้แค่ว่าเป็นบทหัวใจของพระพุทธเจ้า
เล่มสีฟ้าเลขาโบ
เขาเขาบอกเมื่อตอนนี้ในในแผ่นพับก็มีเอ้ยในแผ่นพับมีไหมทิฏฐิลาทันทิลามันติลาโลกิลาคาลาลาทุพิลาเอเตนะสัจจวัจเจนะโสติเมโหตุสัพพทาใครคิดร้ายขอให้พ่ายแพ้ไปหอกดาบปืนไฟอย่าแผ่วพานเวทมนต์ศักดิ์สิทธิ์เรืองฤทธิ์กล้าโลคาเบาคายหายผ่านรอดพ้นโรคร้ายในจักรวาลเครื่องพัฒนาการหลุดทันทีด้วยอำนาจแห่งสัจจวาจานี้ขอความสุขสวัสดีจงมีแก่ข้าพเจ้าทุกเมื่อเทอญ
อืม โบก็เบอร์โบก็ได้โบก็เคยครับ อืม สาธุ
สามสามรอบนะคะสามรอบทั้ง
ครับ ทิทิลา
อ่าทิฏฐิลามันทิลาคือคือสามรอบนี้คือเป็นบาลีกับแปลอย่างเงี้ยค่ะอ่าสามรอบเลยนะคะ
ครับ ใช่ ท่องทุกวันทุกวันทุกวัน
อ๋อไม่มีในแผ่นพับไม่มีใช่ไหมอ่าเดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปลงให้หน้า Facebook
สวด เดี๋ยวให้เลขาโบเลขาโบรู้เดี๋ยวให้เลขาโบลงลงชื่อไว้ให้แล้วกัน
ในแผ่นพับไม่มีเนาะ
อืม
ครูคะอยากได้บทสวดค่ะนะคะพี่จิ๋มบอกเอ่อจริงๆในแผ่นพับเรามีเกือบครบเนาะแต่ว่าครูกับบอสอะเราสวดเกินแผ่นพับไปอีกไปอีกหลายบทแล้วนะคะ
ใช่ อืม หลายบทหลายบท
แต่ว่าแผ่นพับนี่คือยืนพื้นเลยนะคะใครที่ไม่เคยสวดนะเริ่มจากแผ่นพับแล้วชีวิตจะดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นคือครูไม่กล้าการันตีหรอกนะเพราะว่าครูไม่ใช่เป็นผู้รู้แต่ว่าครูเป็นผู้ทำเข้าใจไหมคือการสวดมนต์เนี่ยมันเริ่มจากการที่พาครูมามูนี่แหละทุกคนเพราะครูมูไม่เป็นครูไม่รู้เรื่องอ่ะพระอะไรเลยแม้แบบไม่รู้เรื่องนางแม่นางกว่าไม่รู้เรื่องอะไรเลยทีนี้
อืม ขอ ขอขยายความคำว่าสวดแล้ว
ค่ะ
สวดแล้วชีวิตจะดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นเนี่ย
หนูท่องได้ค่ะท่องตามแม่มานานมากแล้ว อ่ะบทนี้ดีมากคือจริงๆอะค่ะครูบาอาจารย์บอกว่าบทนี้ค่ะเป็นบทเป็นบทที่ครอบจักรวาลก็คืออ่าถ้าใครที่สวดบทนี้ได้นะคะสมมติว่าคุณลืมสวดบทไหนก็ตาม
อ่า
แต่บทเนี้ยคุณสวดได้แล้วเฮ้ยวันนี้ ยุ่งมากเลยไม่ได้สวดมนต์แล้วเราอ่ะมีกิจไงที่ไม่สามารถมานั่งพนมมือได้เราสามารถสวดบทนี้ในใจได้เลยอะค่ะเพราะว่าเป็นหัวใจของพระพุทธเจ้าคือการเคารพนอบน้อมบูชาแล้วนำสิ่งดีเข้าสู่ตนนั่นหมายความว่าเพศภัยใดๆก็จะไม่แผ่วพานความจนก็จะไม่มาสู่เราความทุกข์ก็จะไม่มาสู่เรามันจะคลายอะค่ะประมาณนี้ก็จะท่องแบบบทนี้ค่ะจะไม่มีพลาดเลยก็คือสามจบนะคะทิฏฐิลามันจะขึ้นด้วยทิฏฐิลานะคะ